สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายบายแม่แต๋มวันนี้นำเสนอเมนู สังขยาฟักทองนะคะ อันดับแรกแม่แต๋มนำฟักทองมาล้างก่อนนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เผื่อมีเศษดินเศษอะไรติดขอบฟักทองนะคะ ก็จะคว้านไส้ฟักทองออกนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยม เสร็จก็นะเปิดฝาออกแล้วก็คว้านไส้ฟักทองออกนะคะ เมื่อคว้านเมล็ดออกเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็คว่ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำ จากนั้นนะคะเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบนะคะ ดังนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ฟักทองนะคะ ไข่เป็ดสองฟอง ไข่ไก่สองฟอง น้ำกะทิสองร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้แม่แต๋มปั่นใส่น้ำใบเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เริ่มจากนะคะ เทกะทิใส่ไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ที่เตรียมไว้ตัวนี้น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ใส่เกลือนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ตอกไข่ใส่เลยนะคะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ ไข่เป็ดสองฟอง อ่า บางท่านก็จะใช้การหยำกับน้ำใบเตยนะคะ พอดีแม่แต๋มปั่นน้ำใบเตยไปกับกะทิ แล้วก็กรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเททุกอย่างนะคะ ใส่รวมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ บางท่านจะใช้การหยำนะคะ ใส่ถุงมือแล้วใช้มือหยำหยำหยำให้มันเข้ากัน แต่บังเอิญว่านะคะแม่แต๋มก็ไม่มีถุงมือนะคะ แล้วก็มีเครื่องปั่นนะคะแม่แต๋มก็จะใช้การปั่นเลยนะคะใช้เครื่องตีไข่ในการตีให้เข้ากันเสร็จแล้วก็นะคะทำให้ฟองมันหายนะคะ แม่แต๋มก็จะคนสักพักหนึ่งเพื่อให้ฟองเขายุบตัวนะคะ แล้วก็เอามากรองนะคะกรองนะคะ เพื่อให้เนื้อของสังขยามีความเนียนนะคะ ไม่มีฟองอากาศเยอะเกินไปนะคะ กรองเสร็จก็ เทใส่ฟักทองที่เราเตรียมไว้ นะคะ จะเป็นน้ำออก น้ำตาลหม่นๆนะคะ เนื่องจากมีการผสมใบเตยเข้าไปนะคะ แล้วก็เทใส่นะคะ ตัวฟักทองนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ นำไปนึ่งได้นะคะแม่แต๋มจะไม่ปิดฝานะคะ เคยปิดฝาแล้วรอบหนึ่งนะคะ มันแตกนะคะ เพราะว่า ไข่เขา ดันขึ้นนะคะ ก็จะแค่วางฝาเอาไว้เฉยๆนะคะ จะไม่ได้ปิดแน่นนะคะ ใส่นึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เปิดทุก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ เปิดเพื่อให้ ไม่เกิดการดันตัวมากนักนะคะ เขาจะแตกได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นนะคะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะตัดไม่อย่างนั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นสังขยากับฟักทองนะคะ ก็จะแยกตัวกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สังขยาฟักทองนะคะ ตัดตามชอบใจนะคะ จะให้ดูเนื้อของเขานะคะ มีความเนียนนะคะ ละมุนละไมนะคะ ไม่หวานไม่เลี่ยนนะคะ หอมกำลังพอดี ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ